สวัสดีค่ะ วันนี้เอ็มก็พาเพื่อนๆนะคะ มาดูต่างหูหนึ่งกรัมค่ะ จะมีขนาดเล็กแต่ว่าก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะคะ เด็กใส่ได้ผู้ใหญ่ใส่ดีค่ะ เริ่มกันที่ลายแรกนะคะ เป็นลายรูปหัวใจ อันนี้จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก เซนติเมตรนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้วัดให้ดูบนไม้บรรทัด อันนี้จะเป็นแบบเป็นแบบกลมๆนะคะ ขัดทรายแล้วก็มีตัดลายนะคะ อันนี้ก็จะประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ถ้าเป็นต่างหูหนึ่งกรัมเรานิยมใส่ตัวตัวแป้นนะคะ จะเป็นซิลิโคนนะคะ อันนี้ก็เป็นลายหัวใจเหมือนกันนะคะ แต่จะทำเป็นแบบมีเก๋ๆ มีวงโค้งให้แบบเป็นหัวใจที่แบบต่างออกไปจากแบบแรกนะคะ อันนี้จะเป็นลาย โอ ซี นะคะ ลาย โอ ซี ก็เป็นลายยอดนิยมนะคะ มีทั้งน้ำหนักหนึ่งกรัม ครึ่งสลึง หนึ่งสลึงนะคะ ที่ร้านก็มีนะคะ ตัวแป้นถึงจะไม่ใช่ทองนะคะ แต่ว่า แต่ว่าก็จะตัวซิลิโคนนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะใสแล้วก็แน่นติดหูนะคะ มากกว่าตัวที่เป็นแป้นทองนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นลาย Infinity นะคะ รวยไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ รวยร้อยล้านพันล้านนะคะ แล้วก็นอกจากความหมายของ อ่า เรื่องของความร่ำรวยก็ยังเรื่องของความรักนะคะ หมายถึงรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์ อันนี้ลาย แอล วี นะคะ แอล วี นี้ก็น่ารักน่ารักหวานๆนะคะ ใส่ได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่เลยค่ะ เด็กสี่ขวบห้าขวบที่แบบมาเจาะหูก็หลังจากเจาะด้วยใส่ต่างหูที่แบบเจาะไปแล้วก็จะเปลี่ยนมาใส่ทองแบบหนึ่งกรัมก็ได้นะคะ หนึ่งกรัมก็ราคาไม่แพงค่ะ เริ่มต้นก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ สองพัน นะคะ ช่วงนี้เนาะ อ่า อันนี้จะเป็นลายรูปดาวนะคะ ลายดาวน่ารักน่ารักนะคะ นี่จะขัดทราย ส่วนตัวนี้ก็เป็นทองทองแท้หนึ่งกรัมเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะประดับพลอย พลอยเก๋ๆนะคะ เล่นไฟนะคะ อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ ใครที่ชอบแบบไม่ใหญ่มากนะคะ ราคากำลังสบายๆก็หนึ่งกรัม